เริ่มต้นกันด้วยเวย์โปรตีนที่ได้รับความนิยมจากคนรักออกกำลังกายทั่วโลกอย่างออปติมัมที่มาพร้อมกับรสช็อกโกแลตเข้มข้น โดยเวย์โปรตีนสูตรนี้เป็นสูตรที่เหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ เนื่องจากมีปริมาณโปรตีนที่สูง ยี่สิบสี่ กรัมต่อหนึ่งช้อนเสิร์ฟเทียบเท่ากับไข่ สี่ ฟอง ทูน่า แปดสิบ กรัม อกไก่ แปดสิบ กรัม หรือแซลมอนที่มากถึง หนึ่งร้อยสิบ กรัม ทั้งยังมีส่วนประกอบของแอลกลูตามีนและ บี ซี เอ เอ อีกด้วย นอกจากนี้ทางแบรนด์ยังได้เพิ่มรสชาติที่อร่อยด้วยผงโกโก้และเพิ่มความหวานด้วยสารให้ความหวานแทนน้ำตาลช่วยให้เวย์โปรตีนตัวนี้มีรสชาติอร่อยดื่มง่าย แต่อาจไม่เหมาะกับผู้ที่แพ้อาหารประเภทนมหรืออาหารที่มีส่วนผสมของเลซิตินผสมอยู่ ซึ่งจากเสียงของผู้ที่ได้ทดลองชิมต่างชื่นชอบ และกล่าวว่าตัวเวย์โปรตีนละลายง่าย รสชาติหวานน้อยจึงอาจไม่เหมาะกับผู้ที่ชอบรับประทานรสหวานจัดครับ คนไหนที่มีปัญหาร่างกายดูดซึมสารอาหารช้า เราขอแนะนำให้คุณลองเวย์โปรตีนสูตร ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย จากแบรนด์ DYMATIZE ที่มีจุดเด่นอยู่ที่คุณสมบัติดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์คนที่มีอาการแพ้นมวัวและผู้สูงอายุที่ย่อยโปรตีนได้ยากโดยเฉพาะ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นสูตรที่มีน้ำตาลและไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมถึงมีคอเลสเตอรอลและโซเดียมต่ำ จึงไม่ทำลายสุขภาพไม่เพียงเท่านั้น เวย์โปรตีนสูตรนี้ยังจะมีโปรตีนมากถึง ยี่สิบห้า กรัมต่อหน่วยบริโภค เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แถมยังมีหลายรสชาติให้ได้เลือกลองรับประทาน เช่นวานิลา ช็อกโกแลต คุกกี้แอนด์ครีม หรือสตรอเบอรี่ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบรับประทานรสหวานไม่ควรเลือกรสสตรอเบอรี่เนื่องจากมีความหวานมากกว่ารสอื่นๆครับ สำหรับเวย์โปรตีนโปรเฟล็กตัวนี้เป็นเวย์โปรตีนคุณภาพสูงที่สกัดมาจากนมวัวแท้ ซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสูตรนี้นั้นจะช่วยให้คุณสามารถดูดซึมโปรตีนได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญผู้ที่มีอาการแพ้นมวัวก็สามารถรับประทานได้ เนื่องจากมีปริมาณแลคโตสต่ำแต่โปรตีนสูงมากถึง ยี่สิบเก้า กรัมต่อหน่วยบริโภค นอกจากนี้ยังมีกรดอะมิโน บี ซี เอ เอ เอส สูงถึง เจ็ดจุดสาม กรัมช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอหลังจากออกกำลังกายได้อย่างดี แถมยังไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลแป้งและไขมันอีกด้วยทำให้ได้รับการโหวตจากผู้ที่ได้ลองชิมว่าเป็นหนึ่งในเวย์โปรตีนที่ดีที่สุด และไม่เพียงแต่ผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเท่านั้น ผู้ป่วยในระยะฟักพักฟื้นก็สามารถรับประทานได้ อย่างไรก็ตามเวย์โปรตีนสูตรนี้มีรสจืดจึงไม่เหมาะกับคนชอบรสหวาน เวย์โปรตีนสูตรนี้คิดค้นขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของกลุ่มคนที่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักโดยเฉพาะ เนื่องจากให้พลังงานสูงมากถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ มีโปรตีนสูงมากถึง เจ็ดสิบ กว่ากรัมต่อหน่วยบริโภค อีกทั้งยังอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตและไขมันดี ทั้งยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่ดีต่อร่างกายกว่า ยี่สิบ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นกลูตามีนหรือวิตามินที่สูงเทียบเท่ากับการรับประทานสลัดสองชาม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีน้ำหนักน้อยและไม่มีไขมันสะสม รวมถึงคนที่มีระบบเผาผลาญดีมาก นอกจากนี้ผู้ที่เป็นนักเพาะกายหรือต้องการเพิ่มน้ำหนักก็สามารถรับประทานได้ โดยมีรสชาติให้เลือกมากถึง สี่ รสชาติจากความคิดเห็นของผู้ที่ได้ลองรีวิวว่า รสชาติดีกินแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นกว่าเวย์โปรตีนตัวอื่น แนะนำว่าหากรับประทานแล้วรู้สึกหวานมากเกินไปให้ใส่น้ำเยอะ แต่ถ้าใครชอบรสหวานให้ใส่น้ำน้อยครับ ความพิเศษของเวย์โปรตีนจาก Ultimate Nutrition อยู่ที่การเลือกใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย มาพร้อมกับปริมาณโปรตีนที่สูงถึง ยี่สิบห้า กรัม และยังมีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกาย เช่น บี ซี เอ เอ เอส และ แอล-กลูตามีนที่ดีต่อร่างกาย แถมยังมีสัดส่วนของน้ำตาลและไขมันในปริมาณที่ต่ำที่สำคัญคือให้พลังงานไม่สูงมากจนเกินไป ในส่วนของตัวเนื้อผงโปรตีนสามารถละลายน้ำได้ง่าย มีให้เลือกหลายรสชาติ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย ควบคุมน้ำหนักและรักการดูแลสุขภาพวิธีรับประทานนั้นแนะนำให้ผสมกับน้ำเย็นหรือนมจืด จากความคิดเห็นของผู้ที่ได้ลองสั่งกล่าวว่ารสชาติอร่อย แต่ละรสมีกลิ่นหอมที่แตกต่างกัน รับประทานได้โดยไม่รู้สึกเลี่ยน แต่สำหรับใครที่สั่งรสสตรอเบอรี่ อาจมีรสชาติเจือจางไปสักเล็กน้อย มาต่อกันที่เวย์โปรตีนสัญชาติไทยอย่าง บี เอ เอ เอ็ม ที่เป็นเวย์โปรตีนสูตรผสมคิดค้นขึ้นมาให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักและเพิ่มกล้ามเนื้อ ซึ่งสูตรนี้จะรวมเอาโปรตีนที่สูงถึง ยี่สิบห้ากรัมต่อเสิร์ฟและกรดอะมิโนมากกว่า สิบแปด ชนิดรวมเข้าไว้ด้วยกันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเป็นประจำ โดยสามารถรับประทานแทนอาหารว่างได้ และมีพลังงานเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อหน่วยบริโภคที่สำคัญสูตรนี้ยังเหมาะสำหรับคนที่มีอาการแพ้นมวัวและแลคโตส เนื่องจากในกระบวนการผลิตทางแบรนด์ได้สกัดแลคโตสออกไปจนหมด และยังมีให้เลือกหลายรสชาติ แนะนำเป็นรสชานมเนื่องจากรีวิวส่วนใหญ่กล่าวว่ารสชาติดีไม่หวานมากหรือน้อยเกินไปทำให้ทานง่ายแถมยังมีกลิ่นหอม และเนื้อของตัวโปรตีนสามารถละลายน้ำได้ดีไม่จับตัวกันเป็นก้อนครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเป็นประจำ และกำลังมองหาเวย์โปรตีนที่มีรสชาติอร่อย เข้มข้นและดื่มง่ายแนะนำให้ลองเวย์โปรตีนยอดฮิตจากแบรนด์สัญชาติอเมริกาอย่างไบโอวิทที่การันตีด้วยยอดขายหลายพันชิ้นในร้านค้าออนไลน์ โดยสูตรนี้นอกจากจะอุดมไปด้วยโปรตีนมากถึง สามสิบสี่ กรัมต่อหน่วยบริโภคแล้วยังมีส่วนผสมสำคัญอื่นๆ เช่น บี ซี เอ เอ เอส และกลูตามิกแอซิดอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นสูตรที่มีปริมาณน้ำตาลและไขมันต่ำ ไม่ทำลายสุขภาพหรือเพิ่มปริมาณไขมันสะสมในร่างกาย ไม่เพียงเท่านั้น ยังมาพร้อมรสช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียม ที่ให้สัมผัสเข้มข้นกลมกล่อมทำให้ดื่มง่ายไม่ทำให้อ้วนจากเสียงรีวิวของผู้ที่ได้ลองรับประทานกล่าวว่ากลิ่นช็อกโกแลตหอม รสชาติอร่อยแต่ตัวผงโปรตีนอาจละลายน้ำยากไปสักเล็กน้อย คนที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและน้ำหนักเวย์โปรตีนสูตรโปรตีนสูงตัวนี้ น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้เป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยรับประทานง่ายแล้ว ยังเป็นสูตรที่ไร้น้ำตาลและมีโปรตีนสูงมากถึง สามสิบสาม กรัมต่อหน่วยบริโภคอีกด้วย แถมยังอุดมไปด้วยสารอาหารนานาชนิดที่ดีต่อร่างกาย เช่นวิตามินและกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ นอกจากนี้ยังได้เพิ่มสารอาหารพิเศษเช่นกินเซโนไซด์รวมถึงคอร์ดิเซปินอีกด้วยแถมยังให้พลังงานเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ต่อหน่วยบริโภคโดยแนะนำให้ผสมเวย์สองช้อนต่อน้ำดื่ม สามร้อย มิลลิลิตร และไม่แนะนำให้ใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเพราะอาจทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหาร หลายคนแนะนำว่ารสช็อกโกแลตมีรสหวานน้อยกินได้ไม่เลี่ยนกินแล้วเพิ่มน้ำหนักได้และร่างกาย firm มากขึ้น คุณผู้หญิงคนไหนที่เป็นสายรักสุขภาพและชอบเข้ายิมออกกำลังกาย รวมถึงต้องการสร้างกล้ามเนื้อเวย์โปรตีนสูตรนี้ที่มาพร้อมกับโปรตีน สาม ชนิดคือ concentrate isolate และเคซีนตัวนี้น่าจะถูกใจไม่มากก็น้อย เพราะนอกจากจะอุดมไปด้วยโปรตีนสูง แล้วยังปราศจากการใส่น้ำตาลเพิ่ม ทำให้สามารถดูดซึมได้ช้าและช่วยให้อิ่มท้องได้ยาวนานถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เนื่องจากมีแคลอรี่น้อยและไขมันต่ำ อย่างไรก็ตามตัวนี้ไม่แนะนำให้กับผู้ที่มีอาการแพ้นมวัว ในส่วนของรสชาตินั้นหลายคนกล่าวว่าอร่อยรับประทานง่ายเหมาะกับผู้หญิง อีกทั้งยังไม่มีส่วนผสมของถั่วเหลือง ผู้ที่มีอาการแพ้ถั่วเหลืองจึงสามารถรับประทานได้ แต่อย่างไรก็ตามมีบางคนกล่าวว่าหากชงกับน้ำเปล่าอาจจะหิวเร็วขึ้น จึงแนะนำให้ชงดื่มคู่กับนมวัวครับ เวย์โปรตีนขนาดพกพาสูตรนี้จากวิสตราสปอร์ตออกแบบมาในรูปแบบซองที่พกพาสะดวกนำติดกระเป๋าไปชงดื่มที่ไหนก็ได้ ทั้งยังเติมรสวานิลลาที่ช่วยให้รับประทานง่ายยิ่งขึ้น สามารถชงกับน้ำหรือนมได้ตามต้องการ ซึ่งนอกจากจะอร่อยแล้วยังมาพร้อมคุณประโยชน์จากโปรตีนมากถึง เก้า กรัมต่อซองซึ่งมีความเข้มข้นสูงสามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ไม่เพียงเท่านั้นยังมาพร้อมกับสารอาหารอื่นๆ เช่นแอลอาร์จินีน แอลกลูตามีน และกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยในหนึ่งซองสามารถให้พลังงานได้ หกสิบ กิโลแคลอรี่ต่อหน่วยบริโภคเหมาะอย่างยิ่งสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ชื่นชอบการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของรสชาตินั้นดื่มง่ายมีกลิ่นหอม แต่อาจมีปริมาณโปรตีนน้อยกว่าแบบกระปุกอย่างเห็นได้ชัด และมีปริมาณน้ำตาลผสมอยู่ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด